7นะคะบอกว่าการสลายตัวของสารประกอบของแข็งชนิดหนึ่งที่อุณหภูมิคงที่ 546 องศาเซลเซียส ในภาชนะปิดขนาด 5 ลิตร ซึ่งภายในไม่มีอากาศได้ผลิตภัณฑ์เป็นก๊าซชนิดหนึ่ง หากร้อยละการสลายตัวของสารประกอบเท่ากับ 39 และมวลของแข็งในระบบลดลง 12.5 กรัม วัดความดันภายหลังได้ 1.5 atm จงหามวลโมเลกุลของผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งก็มีช้อยนะคะเป็น 1-4 ให้เราก็คือข้อ 1 2 3 4 เป็นมวลโมเลกุล คราวนี้จากข้อนี้นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องก๊าซ สิ่งที่พี่อยากให้น้องๆนึกถึงก็คือสูตร PV เท่ากับ nRT อ่ะ คราวนี้ P คืออะไร P คือความดันนะคะ V คือปริมาตร N คือจำนวนโมล R เป็นค่าคงที่ของก๊าซ แล้วก็ T คืออุณหภูมิเป็นเคลวิน เพราะฉะนั้น PV เนี่ยก็จะเท่ากับ N คือโมลถูกปะจำนวนโมลก็คือกรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลถูกปะ RT โจทย์ข้อนี้เขาให้หามวลโมเลกุล จะได้ว่ามวลโมเลกุลเท่ากับแก้สมการนะคะ ก็คือกระ G R T ส่วนด้วย PV โอเคปะคราวนี้จากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าพอก๊าซสลายตัวปุ๊บ มวลของแข็งในระบบลดลง 12.5 กรัม แสดงว่า 12.5 กรัมตรงนี้คือเกิดเป็นก๊าซโอเคปะคะ อ่ะ ดังนั้นพอเราลองแทนที่เนาะ แทนที่ในสูตรทั้งหมด อุณหภูมิพี่บอกว่าต้องใช้เป็นเคลวินถูกปะ เพราะฉะนั้น 546 องศาเซลเซียสก็คือ 546 บวก 273 จะได้ 819 เคลวินนะคะ เสร็จปุ๊บ เราลองแทนสูตรนะ อ่ะ กรัมคืออะไรคะ กรัมก็คือ 12.5 กรัม ถูกปะ ที่มวลในระบบลดลงไปเพื่อไปเกิดเป็นแก๊ส R ก็คือ 0.08221 นะคะ T คือ 819 เคลวินเนาะที่เราคิดเมื่อกี้ เพราะใช้เป็นเคลวิน P ความดันอากาศก็คือ 1.5 atm V ภาชนะปิดขนาด 5 ลิตร เสร็จปุ๊บคิดเลขทั้งหมดได้ว่ามวลโมเลกุลคือ 112 นะคะ เป็นคำตอบ ตอบข้อที่ 4 นะ จากโจทย์ข้อนี้สิ่งที่ควรรู้ก็คือตอนแรกต้องทราบก่อนนะคะว่า PV เนี่ยเท่ากับ nRT ซึ่ง N คือมวลโมเลกุล ก็คือกรัมส่วนด้วย N คือจำนวนโมล ซึ่งก็คือกรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุล T ต้องมีหน่วยเป็นเคลวิน เสร็จปุ๊บ เราต้องตีโจทย์ให้ออกว่ามวลของแข็ง การที่มวลของแข็งในระบบลดลงไป 12.5 กรัมเนี่ย คือมวลตรงเนี้ยมันไปเกิดเป็นก๊าซ ซึ่งถ้าอันนี้ไปเกิดเป็นก๊าซ เราก็สามารถแทนที่ค่า G ได้ อุณหภูมิใช้เป็นเคลวิน ก็คือต้องเอา 546 องศาเซลเซียสบวกด้วย 273 ซะ ให้กลายเป็น 819 เคลวิน เนาะ เสร็จปุ๊บเราแทนเลขนะคะในสมการ 12.5 กรัม 0.0821 ก็คือค่าคงที่อยู่แล้ว 819 เคลวิน 1.5 ก็คือความดัน 1.5 atm ที่เขาให้มา 5 คือปริมาตรภาชนะ 5 ลิตร ก็จะคิดมวลโมเลกุลออกมานะคะ ได้เป็น 112 กรัมนั่นเอง เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือข้อที่ 7 ตอบข้อ 4 นะคะ